สวัสดีครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับ TZR ปี สองพัน ตัวสุดท้ายนะครับผม นี่ ท่อที่เป็นเอกลักษณ์ครับ <coughs> ถังน้ำมันครับ ข้างในใสๆเลยนะครับ รถจดทะเบียนปี สี่สิบห้า นะครับ นี่ดูข้างใน ใส่ปิ้งนะครับผม นี่นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ เรือนไม้นะครับ นี่เรือนไม้เอกลักษณ์วัดรอบวัดไม้น้ำมันขึ้นครบความร้อนขึ้นนะครับผมอ่าอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ เสื้อเป็นของ ที แซด เอ็ม นะครับเป็นเสื้อกลมนะครับ ที แซด เอ็ม นะครับอ่าคันนี้ชุดสีเดิมโรงงานเลยนะครับ เอาง่ายๆคันนี้เดิมจ๋าครับ ผิดแค่ล้ออย่างเดียวนะครับ เก่งในมีให้นะครับกรองอากาศมีให้เขาถอดออกนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ ไม่แตกเลยนะนี่ไปซ่อมเอานะครับ ไม่แตกนะครับ ไปทำสีใหม่นะครับ คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบโอนนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบโอน ได้รถปี สองพัน แท้ อาร์ วี จดทะเบียนปี สี่สิบห้า นะครับ สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ไปเลยนะครับ ให้แบบนี้ไปเลยไม่ถอดตัวไหนออกแล้วนะครับ มอเตอร์วาล์วสายสีเทานะฮะ สังเกตสายสีเทานะครับ น่าจะมองไม่ค่อยเห็น เครื่องดีนะครับ <coughs> เดี๋ยวตามให้ฟัง แบตหมดครับผม แต่มอเตอร์วาล์วเปิดทำงานปกติรถสตาร์ทติดง่ายครับ ลงรถมาก็สตาร์ททีเดียวติดเลย แต่เร่งๆหน่อย นี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาเลย วัดรอบวัดไฟขึ้นครบไฟหน้าติด ระบบไฟใช้งานได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค สองหมื่นห้าพัน บาท เอกสารครบโอน ปี สองพัน แท้ครับผม สนใจทักแชทโทรได้เลยครับ ขอบคุณครับ